เออ มันกำลังใส่มองอยู่นะแบบ ตอนหน้ากูไปเยี่ยมอยู่ราชอุดรธานีเนาะวัฒนาบุญทองเนาะ เออไปพ่อหมู่เก่าผู้ใดผู้ มึงเมืองหลานกูได้แล้วว่าซั่นซื้อซักว่าซั่นอดิศักดิ์ท่านี้นะว่าซั่นเออ บักซักเลยหลุดนะ <laughs> เลยคิดออกมาได้ เอาหน้ากูเป็นเซี่ยวกับเพิ่นนั่นว่าซั่นเออ มาวันรุ่นหน้า ซื้อจากสูบมาฝากกันนะอ่าสั่งสั่งส่งธนนัตมา เออ มาวันรุ่นนั่นใส่ชุดซาฟารีสีขาว แล้วขึ้นเรือรับรองนะ แล้วเอาข่อยขึ้นไปนั่งเล่นน้ำข่อยจะข่อย <laughs> ข่อยอยากขึ้นไปนั่งเล่นเรือรับรอง ตอนนี้ล่อจอยอุดรธานีครับ หน้าผมครับ อ่ะเรื่องคิดพ่อว่าเราเคยก่อปฏิวัติมาครับ นายอัน นายประพัฒน์ครับมิตรนาประพัฒน์เนี่ยนาพัฒน์ผู้เดียวนาพัฒน์ผู้เดียวเออ นายประพัฒน์ครับบางนาเลยครับ ครับนั่นแหละครับ ที่ผมบอกว่าใส่สุดซาฟารีมานะ เราขึ้นมาเรียนรับรอง เข้าใจไหมไม่ต้องเขาว่านี่หรอกเออเรื่องตีเยี่ยมพิเศษเออไม่ดีคนแม่งคดีทหารกู <laughs>